ถ้าสามีบอกว่าไปทำงานต่างจังหวัดสามวัน แต่เพื่อนบ้านชั้นล่างดันเดินมาบอกคุณตรงๆว่า เมื่อคืนที่เขาขึ้นห้องพร้อมผู้หญิงคนหนึ่งเลยคะ แล้วคุณถือกุญแจสำรองอยู่ในมือพอดี คุณจะเปิดประตูเข้าไปเลยไหม หรือจะเดินหนีแล้วปล่อยให้ทุกอย่างค้างคาแบบนี้ คลิกฟังเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่ง ที่เมียหลวงตัดสินใจเปิดประตู และสิ่งที่เจอข้างในทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้ไม่มีใครคาดเดาตอนจบได้เลยแม้แต่วินาทีสุดท้าย เริ่มเลย ตอนนี้สามีบอกไปทำงานต่างจังหวัด ฉันว่าไปทำความสะอาดเรือนหอเจอเพื่อนบ้านชั้นล่างบ่นว่า วันนั้นเป็นวันเสาร์ที่อากาศร้อนอบอ้าว ฉันถือกุญแจสำรองของคอนโดเก่าที่เราเคยอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงาน สามีบอกว่าเขาต้องไปต่างจังหวัดสามวัน จึงให้ฉันว่าไปเก็บข้าวของและทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย ฉันขึ้นลิฟต์ไปชั้นสิบห้า กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดในโถงทางเดินคุ้นเคยจนใจหวิว ประตูห้องเปิดออก ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ผ้าม่านสีครีมที่ฉันเคยเลือกเอง โซฟาตัวโปรดที่เรานอนกอดกันดูหนัง แต่มีฝุ่นจับบางๆบ่งบอกว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาหลายวัน ฉันเริ่มจากห้องนั่งเล่น แล้วเดินไปห้องครัว แก้วกาแฟสองใบยังวางกองอยู่ในอ่างล้างจาน มีคราบลิปสติกสีแดงเข้มติดอยู่ที่ขอบแก้วใบหนึ่ง สีที่ฉันไม่เคยใช้ หัวใจฉันเริ่มเต้นแรงขึ้นนิดหน่อย แต่ฉันบอกตัวเองว่าคงเป็นแก้วของเพื่อนสามีที่เคยแวะมา ฉันเดินไปห้องนอน เปิดประตูเข้าไป กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงหวานช่ำโชยออกมาแรงมาก ไม่ใช่กลิ่นของฉัน เตียงนอนยังไม่ได้เก็บ ผ้าปูที่นอนยับย่น มีรอยบุ๋มสองข้างอย่างชัดเจน ฉันยืนนิ่ง มือเย็นวาบ แล้วเสียงเคาะประตูดังขึ้น ฉันสะดุ้งสุดตัว พี่คะ พี่ขึ้นมาแล้วเหรอคะ เสียงผู้หญิงใสๆดังจากหน้าประตู เป็นเสียงของน้องมิ้นเพื่อนบ้านชั้นล่าง คนที่เคยยิ้มแย้มทักทายฉันทุกครั้งที่เจอกันในลิฟต์ ฉันเดินไปเปิดประตู น้องมิ้นยืนอยู่หน้าห้อง ผมยาวสลวยแต่งหน้าเต็ม ใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำตัวบาง กลิ่นน้ำหอมตัวเดียวกันกับในห้องนอนฟุ้งกระจาย หนูเห็นพี่ขึ้นมาเลยอยากแวะทักค่ะ เธอยิ้มหวาน แล้วพี่พีทล่ะคะไม่ได้มาด้วยเหรอ ฉันมองหน้าเธอ หัวใจเต้นตึกตัก พี่พีทไปต่างจังหวัด ฉันตอบเสียงเรียบ บอกว่าจะกลับวันจันทร์ น้องมิ้นทำตาโต แล้วหัวเราะเบาๆมือปิดปาก อ๋อจริงเหรอคะ เธอเอียงคอเล็กน้อย แต่เมื่อวานนี้หนูยังเห็นพี่พีทขึ้นลิฟต์กับผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคะ ฉันรู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหล ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าตัวที่พี่พีชชอบใส่เธอพูดต่อ เสียงเบาแต่ชัดเจนทุกคำ แล้วทั้งคู่ก็เดินเข้าห้องนี้เลยค่ะ เธอยิ้มอีกครั้ง ยิ้มที่ไม่ถึงดวงตา หนูคิดว่าพี่รู้แล้วนะคะ เลยอยากมาบอกให้พี่เข้าใจสถานการณ์ ฉันยืนนิ่ง มือกำกุญแจแน่นจนเจ็บ กลิ่นน้ำหอมของเธอคละคลุ้งเต็มโถงทางเดิน เหมือนกำลังกลืนฉันทั้งตัว แล้วเธอก็ยกมือขึ้น โชว์กำไลข้อมือเส้นหนึ่ง กำไลเงินเส้นบางที่ฉันให้สามีเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว พี่พีทให้หนูเมื่อคืนนี้เองค่ะ เธอพูดเบาๆบอกว่าพี่คงไม่ต้องการแล้ว ประตูยังเปิดค้างอยู่ ลมจากโถงทางเดินพัดเข้ามาเย็นเฉียบ แต่ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังลุกเป็นไฟ น้องมิ้นมองหน้าฉัน รอยยิ้มยังอยู่บนใบหน้า พี่จะเข้าไปในห้องต่อไหมคะ เธอถามเสียงนุ่ม หรือจะให้หนูช่วยเก็บของให้ ฉันยังยืนนิ่ง ไม่ขยับ ไม่พูด มีเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ที่ดังก้องอยู่ในหู ดังจนแทบกลบทุกอย่าง และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่า บางอย่างในชีวิตฉัน เพิ่งแตกสลายไปอย่างสิ้นเชิง แต่สิ่งที่ฉันยังไม่รู้คือ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ ฉันยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง ไม่ใช่เพราะกลัวร้องไห้ แต่เพราะกลัวว่าคำพูดบางคำจะหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ น้องมิ้นยังยืนนิ่ง นิ้วเรียวยังบิดกำไลเงินของฉันไปมาบนข้อมือเธอ แสงจากโคมไฟในโถงสะท้อนกระทบโลหะ วาบวับเหมือนกำลังเยาะเย้ย พี่ไม่เข้าไปข้างในเหรอคะ เธอถามอีกครั้ง คราวนี้เสียงเบาลง เหมือนกระซิบข้างหู ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าไปกระแทกขอบธรณีประตู เจ็บจี๊ดที่ส้นเท้า แต่ความเจ็บนั้นกลับทำให้ฉันสงบลงอย่างประหลาด ฉันสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นน้ำหอมของเธอแทรกซึมเข้าไปในปอด หวานจนคลื่นไส้ เข้าไปสิ ฉันตอบเสียงเรียบ ฉันอยากเห็นด้วยตาตัวเอง น้องมิ้นยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เหมือนไม่คาดว่าฉันจะตอบแบบนี้ เธอยิ้มมุมปาก แล้วก้าวเข้ามาในห้องก่อนฉันหนึ่งก้าว กลิ่นน้ำหอมของเธอทิ้งร่องรอยไว้ในอากาศ เหมือนเส้นด้ายที่คอยดึงฉันให้ตามไป ฉันเดินตามเข้าไป ปิดประตูลงเบาๆ เสียงกลอนประตูดัง คลิก ดังจนฉันสะดุ้งอีกครั้ง เธอเดินตรงไปที่ห้องนอน ไม่ลังเล เหมือนเคยเดินเส้นทางนี้มานับครั้งไม่ถ้วน ฉันยืนอยู่หน้าประตูห้องนอน มองตามแผ่นหลังขาวเนียนของเธอที่โผล่พ้นเสื้อสายเดี่ยว เธอหยุดอยู่ข้างเตียง หันมามองฉัน แล้วค่อยๆยกมือขึ้น ดึงผ้าปูที่นอนที่ยับย่นออกช้าๆ ใต้ผ้าปู มีเสื้อเชิ้ตผู้ชายสีฟ้าตัวหนึ่ง ตัวที่สามีใส่บ่อยที่สุด ปุ่มเม็ดบนสุดขาดหายไปหนึ่งเม็ด ยังคงกองอยู่ตรงนั้น และข้างๆกัน มีกางเกงในสีดำลูกไม้ ขนาดเล็กจนฉันรู้ทันทีว่าไม่ใช่ของฉัน น้องมิ้งยกมันขึ้นมาถือด้วยนิ้วชี้และนิ้วโป้ง เหมือนกำลังโชว์ถ้วยรางวัล ของหนูค่ะ เธอพูดเบาๆ ลืมเก็บเมื่อคืน ฉันมองกางเกงในเส้นนั้น มองรอยย่นบนเตียง มองรอยลิปสติกที่ติดอยู่บนหมอนข้างใบหนึ่ง สีเดียวกับที่ติดอยู่บนขอบแก้วกาแฟเมื่อครู่ ทุกอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนจนตาคม แต่สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคือ ทำไมหัวใจฉันถึงยังเต้นช้าลง แทนที่จะเต้นระรัวเหมือนตอนแรก เหมือนร่างกายกำลังยอมรับความจริงก่อนสมอง น้องมิ้นวางกางเกงในลงบนเตียง แล้วเดินมาหยุดตรงหน้าฉัน ใกล้จนฉันเห็นขนตาปลอมของเธอชัดเจน เห็นกลิ่นหอมที่ฉีดหนักเกินไปจนแสบจมูก พี่จะทำยังไงต่อคะ เธอถาม เสียงนุ่มนวลแต่แฝงความท้าทาย ฉันเงียบ มองตาเธอตรงๆ แล้วฉันยิ้ม ยิ้มเล็กๆที่มุมปากข้างเดียว ฉันยังไม่รู้ ฉันตอบเสียงเบา แต่ที่แน่ๆ ฉันยกมือขึ้น คว้ากำไลเงินที่ข้อมือเธอ กระชากออกอย่างแรง น้องมิ้นสะดุ้ง แต่ไม่ทัน กำไลหลุดจากข้อมือเธอ ตกลงพื้นดังแกร้ง ฉันก้มลงหยิบมันขึ้นมา สวมกลับเข้าที่ข้อมือตัวเอง แน่นจนเจ็บ ของของฉัน ฉันพูดช้าๆ ฉันยังไม่ให้ใคร น้องมิ้นมองฉันตาโต ครั้งนี้รอยยิ้มหายไปจากใบหน้า ฉันหันหลัง เดินออกจากห้องนอน เดินผ่านห้องนั่งเล่น ไปหยุดที่ประตูหน้าห้อง ฉันเปิดประตูค้างไว้ แล้วหันกลับมามองเธออีกครั้ง เก็บของของเธอให้หมดภายในคืนนี้ ฉันพูดเสียงเรียบ พรุ่งนี้ฉันจะเปลี่ยนกลอนประตู น้องมิ้นยืนนิ่ง สีหน้าตื่นตระหนกครั้งแรก ฉันก้าวออกจากห้อง ปิดประตูลงดังตึง โถงทางเดินเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝีเท้าของฉัน และเสียงกำไลเงินที่กระทบกันเบาๆบนข้อมือ แต่ในหัวของฉัน มีคำถามหนึ่งที่ยังไม่ได้รับคำตอบ สามีฉัน ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ และเขาจะกลับมาเจออะไร เมื่อเขากลับมาในวันจันทร์ ฉันเดินลงลิฟต์คนเดียว เสียงกำไลกระทบกันยังดังกึกก้องในความเงียบ ชั้นล่างเปิดออก แดดบ่ายสาดใส่หน้าจนแสบตา แต่ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ฉันขึ้นรถ บิดกุญแจ แต่ไม่สตาร์ททันที มือฉันยังกำพวงมาลัยแน่น จนข้อนิ้วขาวซีด โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นหนึ่งครั้ง ข้อความจากสามี ถึงที่พักแล้วนะที่รักห้องสวยมากคิดถึงจัง ตามด้วยสติกเกอร์หัวใจสีแดง ฉันมองหน้าจอ แล้วหัวเราะออกมาเบาๆ หัวเราะจนตัวสั่น ฉันพิมพ์ตอบกลับไป ตัวอักษรสั้นๆสี่คำ ฉันก็คิดถึงเหมือนกัน แล้วกดส่ง ฉันวางโทรศัพท์ลง มองถนนข้างหน้า แล้วขับรถออกไปอย่างช้าๆ เย็นวันนั้น ฉันนั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆใกล้บ้าน หน้าต่างบานใหญ่ มองเห็นถนนที่รถติดยาว ฉันเปิดโทรศัพท์ เข้าแอปธนาคาร ดูยอดเงินในบัญชีร่วมของเรา เจ็ดหลัก เงินที่เราสองคนเก็บมาตลอดสี่ปี ฉันยกมือขึ้นปิดบานหน้าต่างแอป แล้วเปิดแอปกล้องวงจรปิดของคอนโดแทน ฉันเคยแอบติดกล้องไว้ในห้องนอนเมื่อสองเดือนก่อน เพราะสงสัยว่าเขานำกุญแจสำรองไปให้ใคร กล้องตัวเล็ก ซ่อนอยู่ในตุ๊กตาหมีที่วางอยู่หัวเตียง มุมที่เขามองไม่เห็น ฉันเลื่อนย้อนดูคลิปเมื่อคืนนี้ ภาพชัดเจน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สามีเดินเข้าห้อง มือโอบเอวน้องมิ้นแน่น ทั้งคู่หัวเราะกันเบาๆ แล้วปิดไฟ ภาพตัดไปที่แสงจากโคมข้างเตียง แสงสลัวสีส้ม เงาของทั้งสองคนทาบทับกันบนผนัง เคลื่อนไหวช้าๆ แล้วเร็วขึ้น เร็วขึ้น จนเสียงครางเบาๆดังลอดออกมาจากลำโพงโทรศัพท์ ฉันกดหยุด วางโทรศัพท์คว่ำหน้าลง พนักงานเสิร์ฟเดินมา วางกาแฟแก้วที่สองให้โดยไม่ต้องสั่ง ฉันมองนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที อีกสองชั่วโมง เครื่องบินที่เขาบอกว่าจะนั่งกลับกรุงเทพพรุ่งนี้เช้า จะยังไม่ถึงสนามบิน แต่ฉันรู้แล้วว่า เขาไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดตั้งแต่แรก ฉันจิบกาแฟ รสขมซึมลงคอ แล้วฉันเปิดโทรศัพท์อีกครั้ง เข้าไลน์กลุ่มเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย กลุ่มที่เงียบมานาน ฉันพิมพ์ข้อความยาวหนึ่งย่อหน้า แล้วแนบคลิปวิดีโอสั้นสิบวินาทีที่ตัดมา กดส่ง ภายในสามนาที เพื่อนคนแรกพิมพ์กลับมา มึงแน่ใจเหรอวะ ฉันตอบกลับแค่คำเดียว แน่ใจ จากนั้นไลน์กลุ่มระเบิด ทุกคนตื่นกันทั้งกลุ่ม ฉันปิดโทรศัพท์ จ่ายเงิน แล้วเดินออกจากร้าน ค่ำนั้น ฉันกลับไปที่คอนโดอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ขึ้นลิฟต์ ฉันยืนอยู่ที่ล็อบบี้ มองป้ายชื่อห้องที่ชั้นล่าง ห้องของน้องมิ้น ฉันกดกริ่ง ประตูเปิดออกช้าๆ น้องมิ้นยืนอยู่ตรงนั้น ผมเปียกน้ำ เพิ่งอาบน้ำ ใส่เสื้อเชิ้ตผู้ชายตัวใหญ่ เสื้อเชิ้ตสีฟ้าที่หายไปจากเตียงเมื่อตอนบ่าย เธอมองหน้าฉัน สีหน้าตกใจจนถอยหลังหนึ่งก้าว ฉันยิ้มให้เธอ ยิ้มจริงๆครั้งแรกของวันนี้ คืนนี้ฉันนอนที่นี่ ฉันพูดเสียงเบาแต่ชัด ห้องพี่พีท น้องมิ้นอ้าปากจะพูดอะไร แต่ฉันยกมือขึ้นขวาง ไม่ต้องห่วง ฉันพูดต่อ พรุ่งนี้เช้าเขากลับมา ฉันอยากให้เขาได้เจอบรรยากาศที่เขาคุ้นเคย ฉันเดินผ่านหน้าเธอเข้าไปในห้อง กลิ่นน้ำหอมตัวเดิมยังลอยอบอวน ฉันหันกลับมามองเธออีกครั้ง ปิดประตูให้หน่อย ฉันพูด คืนนี้หนาว ประตูปิดลง เสียงกลอนดังคลิก และในความมืดของห้องชั้นล่าง ฉันนั่งลงบนโซฟา หยิบกำไลเงินขึ้นมาถือไว้ในมือ รอเช้าวันใหม่ รอคนที่กำลังจะกลับมา รอคำตอบ จากปากของเขาเอง และรอวันที่ฉัน จะได้ตัดสินใจ ว่าชีวิตคู่ของเราจะจบลงตรงไหน ฉันนั่งอยู่นาน แสงจากโคมข้างโซฟาสาดลงบนกำไลเงินจนมันเย็นเฉียบในฝ่ามือ ห้องของน้องมิ้นเงียบจนได้ยินเสียงน้ำหยดจากห้องน้ำที่เธอเพิ่งออกมา หยดหยดหยด เหมือนนาฬิกาที่กำลังนับถอยหลัง เที่ยงคืนผ่านไปแล้ว น้องมิ้นนั่งขดตัวอยู่บนเก้าอี้เดี่ยวมุมห้อง ไม่กล้าสบตาฉัน มือทั้งสองกุมเข่าจนสั่นเบาๆ ฉันลุกขึ้นเดินไปที่ครัว เปิดตู้เย็นของเธอ มีไวน์แดงขวดหนึ่งวางอิงอยู่ ฉลากภาษาอิตาลี ขวดเดียวกับที่สามีเคยซื้อให้ฉันในวันครบรอบแต่งงานปีที่แล้ว ฉันยกขวดขึ้นมาดู แล้วหัวเราะในลำคอ ขวดนี้เขาให้เธอด้วยเหรอ ฉันถามเสียงเบา น้องมิ้นไม่ตอบ แค่พยักหน้าช้าๆ ฉันดึงจุกออก เทใส่แก้วสองใบ เดินกลับไปยื่นให้เธอหนึ่งใบ ดื่มด้วยกันหน่อย ฉันพูด คืนนี้เรายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ เธอรับแก้วด้วยมือสั่น ยกขึ้นจิบเล็กน้อย แล้วน้ำตาก็ไหลลงมาเงียบๆ ฉันนั่งลงตรงข้ามเธอ จิบไวน์ช้าๆ รสชาติยังคุ้นลิ้น ขมปนเปรี้ยว เหมือนตอนที่เขายกแก้วชนกับฉันเมื่อปีก่อน เริ่มเมื่อไหร่ ฉันถาม น้องมิ้งเงยหน้าขึ้น ตาแดงก่ำ สามเดือนแล้วค่ะ เสียงเธอแหบแห้ง ตอนแรกเขาแค่มาขอยืมไข่ ฉันยกคิ้ว แล้วเธอก็ให้มากกว่าไข่ เธอหลบตา พยักหน้าอีกครั้ง ฉันวางแก้วลง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคลิปวิดีโอที่ตัดไว้ วางโทรศัพท์ไว้ตรงกลางโต๊ะ กดเล่น เสียงครางของเธอดังขึ้นในห้อง ชัดเจนจนน้องมิ้นสะดุ้ง ยกมือขึ้นปิดหู ฉันกดหยุด ฉันส่งไปให้เพื่อนๆดูแล้ว ฉันพูดช้าๆ พรุ่งนี้เช้ามันจะถึงมือแม่เขา น้องมิ้นร้องไห้สะอึกสะอื้น ตวงจนเกือบหมอบ พี่อย่าทำแบบนั้น เธออ้อนวอน หนูขอร้อง ฉันมองเธอนิ่งๆ แล้วฉันล่ะ ฉันถาม ใครจะขอร้องแทนฉัน ห้องเงียบลงอีกครั้ง มีเพียงเสียงสะอึกของเธอ ตีสาม ฉันลุกขึ้นเดินไปที่ห้องนอนของเธอ เปิดตู้เสื้อผ้า เจอเสื้อผ้าผู้ชายสองสามตัวแขวนอยู่มุมหนึ่ง เสื้อเชิ้ตกางเกงยีน กลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่ฉันซักรีดให้เขามานับสิบปี ฉันหยิบออกมาทีละตัว พับใส่ถุงกระดาษที่วางอยู่ข้างตู้ น้องมิ้นยืนมองจากประตู ตาแดงช้ำ พี่จะเอาไปทิ้งเหรอคะ ไม่ ฉันตอบ พรุ่งนี้ฉันจะวางไว้บนเตียงห้องเรา ให้เขารู้ว่าฉันรู้ทุกอย่าง ฉันเดินกลับออกมา หยิบกุญแจรถ ฉันกลับละ ฉันพูด เธอไม่ต้องล็อกประตู คืนนี้ฉันจะขึ้นไปรอเขาที่ห้องเดิม น้องมิ้นทรุดลงกับพื้น ร้องไห้จนไหล่สั่น ฉันก้าวออกจากห้อง ไม่หันกลับมามอง ลิฟต์พาฉันขึ้นชั้นสิบห้า ประตูห้องยังเปิดแง้มไว้เหมือนตอนบ่าย ฉันเดินเข้าไป เปิดไฟทุกดวง เปิดหน้าต่างรับลมเย็นยามดึก แล้วฉันนั่งลงบนเตียง วางถุงกระดาษที่มีเสื้อผ้าของเขาตรงหัวเตียง ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายรูปเตียงที่ยังยับย่น กางเกงในสีดำที่ยังวางอยู่ กำไลเงินที่กลับคืนสู่ข้อมือฉัน แล้วโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว แคปชั่นสั้นๆ ขอบคุณสำหรับสามปีที่สวยงาม พรุ่งนี้เช้าเราคุยกัน ฉันกดโพสต์ และวางโทรศัพท์ลง หกโมงเช้า แสงแรกสาดผ่านหน้าต่าง เสียงกุญแจไขประตูดังขึ้น สามีฉันยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าซีดเผือด กระเป๋าเดินทางยังถือค้างอยู่ในมือ เขาเห็นฉันนั่งอยู่บนเตียง เห็นถุงกระดาษ เห็นโทรศัพท์ที่ยังเปิดหน้า เฟซบุ๊ก ค้างไว้ เขาอ้าปากจะพูด แต่ฉันยกมือขึ้น ห้ามเขาไว้ก่อน อย่าเพิ่งพูด ฉันพูดเสียงสงบ นั่งลงก่อน เขานั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดียวในห้อง มือสั่นจนกระเป๋าตกพื้น ฉันมองตาเขา มองตรงๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ฉันมีคำถามเดียว ฉันพูดช้าๆ เธอเคยรักฉันจริงๆหรือเปล่า เขานิ่ง นิ่งนานมาก แล้วน้ำตาเขาไหลลงมาเงียบๆ ฉันยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีน้ำตา ไม่ต้องตอบก็ได้ ฉันพูด ฉันรู้คำตอบแล้ว ฉันลุกขึ้น เดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางใบเล็กของตัวเองที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เขาเอื้อมมือมาจะคว้าแขนฉัน ฉันหยุด หันมามองเขา อย่าสัมผัสฉันอีก ฉันพูดเบาแต่หนักแน่น ตั้งแต่วินาทีนี้คุณไม่มีสิทธิ์อีกแล้ว ฉันเดินผ่านหน้าเขา เปิดประตู ก่อนจะก้าวออกไป ฉันหันกลับมาพูดประโยคสุดท้าย กุญแจฉันวางไว้บนโต๊ะ เปลี่ยนกลอนใหม่ให้เรียบร้อย ส่วนของของกันทนายจะติดต่อไป ประตูปิดลง เสียงกลอนดัง คลิก ฉันยืนอยู่นอกห้อง สูดลมหายใจลึกๆ ครั้งนี้ ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงสะอึก มีเพียงความโล่ง ที่พุ่งขึ้นมาจากส่วนลึกของอก ฉันก้าวเดินไปที่ลิฟต์ กดชั้นล่าง ประตูเปิด แสงเช้าสาดส่องเข้ามาเต็มหน้า ฉันยกมือขึ้น มองกำไลเงินที่สวมอยู่ และยิ้มให้ตัวเองในกระจกเงาของลิฟต์ วันใหม่เริ่มต้นแล้ว และครั้งนี้ ฉันเดินออกมาคนเดียว แต่ฉันไม่เคยรู้สึกแข็งแรงขนาดนี้มาก่อน สามเดือนต่อมา ฉันยืนอยู่หน้าคอนโดใหม่ที่เพิ่งรับกุญแจเมื่อวาน ชั้นยี่สิบเอ็ดวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มตา แดดเช้าสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายเงิน เหมือนกำลังทักทายคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ กล่องกระดาษยังกองอยู่กลางห้อง แต่มีเพียงของของฉันเท่านั้น ไม่มีเสื้อผ้าผู้ชายไม่มีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงคนอื่น มีเพียงกลิ่นสีทาผนังใหม่และกลิ่นกาแฟที่ฉันกำลังชง โทรศัพท์สั่นเบาๆบนโต๊ะ ข้อความจากแม่เขา หนูสบายดีนะแม่ขอโทษแทนลูกชายแม่ทุกอย่าง ฉันอ่านแล้วยิ้มบางๆ พิมพ์ตอบกลับสั้นๆหนูสบายดีค่ะแม่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉันวางโทรศัพท์ลง เดินไปที่ระเบียง ลมพัดผมปลิวเบาๆกำไลเงินเส้นเดิมยังอยู่ที่ข้อมือ แต่ตอนนี้มันไม่หนักอีกแล้ว เหมือนมันกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าฉันเคยรักใครสักคนเต็มใจแค่ไหน และฉันเคยเดินออกมาได้ด้วยตัวเองเช่นกัน เย็นวันนั้น ฉันนัดเพื่อนเก่าที่ห่างเหินไปนานมานั่งดื่มด้วยกัน เรานั่งหัวเราะจนน้ำตาไหล เล่าเรื่องเก่าๆที่ไม่มีเขาแล้ว ไม่มีเธอแล้ว คืนนั้นฉันนอนหลับสนิทครั้งแรกในรอบหลายเดือน ไม่มีฝันร้าย ไม่มีเสียงครางจากคลิปวิดีโอเก่า มีเพียงเสียงลมแม่น้ำที่พัดผ่านหน้าต่างเบาๆ บางครั้ง โทรศัพท์ก็ยังมีข้อความแปลกๆเข้ามา เบอร์ที่ไม่เซฟชื่อ ข้อความสั้นๆ คิดถึงจัง ฉันอ่านแล้วยิ้ม แล้วลบโดยไม่ตอบ บางครั้ง ฉันก็ยังขับรถผ่านคอนโดเก่า มองขึ้นไปที่ชั้นสิบห้า เห็นผ้าม่านสีใหม่ เห็นเงาคนที่ไม่ใช่ฉันยืนอยู่ตรงระเบียง ฉันไม่ได้โกรธ ไม่ได้เสียใจ มีเพียงความรู้สึกขอบคุณเบาๆ ขอบคุณที่วันนั้นฉันเลือกเปิดประตู ขอบคุณที่ฉันกล้าจะเดินออกมา ชีวิตไม่ได้จบลงในวันที่ฉันเสียเขาไป มันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆในวันที่ฉันได้ตัวเองกลับคืนมา ฉันยกแก้วกาแฟขึ้นจิบช้าๆ มองแม่น้ำที่ไหลไปไม่หยุด เหมือนชีวิตของฉันจากนี้ไป กำไลเงินกระทบกันเบาๆ เสียงใสกังวาน และฉันรู้ว่า ไม่ว่าอดีตจะเคยเจ็บปวดแค่ไหน วันนี้ ฉันยังคงเดินต่อไปได้ ด้วยรอยยิ้มที่แท้จริง และหัวใจที่สมบูรณ์กว่าที่เคยเป็นมา บางที นี่อาจไม่ใช่ตอนจบ แต่เป็นหน้าที่สวยงามที่สุด ของเรื่องราวที่ชื่อว่า ฉัน